สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวินดี้กันอีกแล้วนะคะ และก็ในคลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูอะไรที่คุ้มค่านะคะ เหมาะสำหรับสายเติมไหม ก็เหมาะอยู่นะ หรือว่าจะเป็นสายฟรีที่งบน้อยนะคะ ก็เหมาะอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือแพ็คเติบโตนั่นเอง ก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าแพ็คเติบโตเนี่ยคืออะไร ดูด้านขวานะคะ ที่เป็นป้ายโฆษณาเลื่อนๆเนาะนี่ตื้อๆๆอันนี้นะคะ เจ้าแพ็คเติบโตเนี่ย ก็จะมีในส่วนของภารกิจให้เราทำนะคะ เป็นภารกิจล่าแต้มแพ็คเติบโต เมื่อทำภารกิจตามกำหนดแล้วนะคะ ได้แต้มตามที่กำหนดเนี่ยเราสามารถกดเลือกซื้อแพ็คเติบโตได้1ครั้งนะคะ แพ็คเดียวเท่านั้น ก็จะแนะนำนะคะให้ซื้อในส่วนของแพ็คอันสุดท้ายเลยทีเดียวที่เป็นมูลค่ารวมอยู่ที่ 3,500 UC สิ่งที่เราต้องใช้นะคะต้องใช้ทั้งหมด 500 UC กับทางด้านของ 500 คะแนนแต้มเติบโต ทีนี้นะคะ ความคุ้มค่าอยู่ตรงไหนใช่ไหม เพราะว่ารอบนี้เนี่ย ทางด้านของแพ็คเติบโตเนี่ย ปกติอะเวลาเราจ่ายกี่ UC เข้าไปอะเราจะได้ UC คืนเท่าเดิมใช่ไหม แต่รอบนี้นะคะ จ่ายไป 500 UC จะได้คืนเพียงแค่ 320 UC ทีนี้ก็เท่ากับว่าเราจะเสีย 180 UC นะคะ แต่ปกติจะไม่มีคริสตัลทะเลไง ทีนี้นะคะให้คิดว่าไอ้ 180 UC เนี่ย ให้มาอยู่ที่คริสตัลทะเลนะคะ ก็ 180 UC ได้คริสตัลทะเล 75 ก้อน พอเอามาหารเฉลี่ยใช่ไหมคะ คริสตัลทะเลเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 2.4 UC เมื่อคิดแบบนี้แล้วนะคะ ก็มีความคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าปกติเนี่ยคริสตัลทะเลจะอยู่ที่ 20 UC นั่นเอง ตอนนี้นะคะเรามี 500 UC เรามีคะแนนเติบโต 500 แต้มเช่นกัน ก็กดซื้อกันเลย นี่เราก็จะได้ UC คืนอยู่ที่ 320 UC เราจะได้ชุดนะคะ ชุดนักรบแห่งลุ่มน้ำมาอีก1ชุด แล้วก็จะได้ทางด้านของคริสตัลทะเลนะคะ เพิ่มมาอีก 75 ก้อนกันเลยทีเดียว นี่เลย ว้าว จริงๆชุดมาอันนี้นะคะ ก็ถ้าได้รับเข้ามาแล้วเราจะรู้สึกว่าตีไปเลยว่า เอ้ย เหมือนชุดเนี่ยได้มาฟรีนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเหมือนเป็นการแลกซื้อคริสตัลทะเลในราคาที่ถูกกว่าปกตินั่นเอง นี่มาดูตรงนี้ได้นะคะ ที่เบตเตอร์เลตนี่ไง คริสตัลทะเลนะคะ ก็มีมูลค่าอยู่ที่ 20 UC ต่อ 1 ก้อน ถ้าเรามากดซื้อแบบเมื่อกี้นะคะ ที่แพ็คเติบโตเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 2.4 UC เท่านั้นก็ถือว่าคุ้มมากๆเลย ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะคะ ขอแวะมาสะสมเศษคูปองกันสักหน่อย แล้วก็มาสุ่มอันนี้นะคะ ประจำวันแพ็คเซอร์ไพรส์ประจำวันนั่นเอง แล้วก็ ขอแวะสุ่มทางด้านของกล่องสะพายกันสักหน่อยนะคะ นี่กล่องสะพายนะคะ หรือว่าตั๋วสีเขียวนั่นเอง รอบนี้นะคะ ว้าว มีของเข้ามาใหม่เหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูหน่อยซิถ้าเราสุ่มจนครบ 30 ใบเราจะได้อะไรบ้าง มี skin กระทะเนาะ skin ปืน AK โอ้ skin หมวกนะคะ ชุด หัวกะโหลก ส่วนหัว เข้าเซตเนาะ skin ปลาเก๋า อุ้ยปลาเก๋าเท่นะว่าไม่ได้นะเนี่ย skin ระเบิดควัน skin ร่มชูชีพ มีสปาร์ต้านะคะ แล้วก็ชุด โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่มทั้งหมด 30 ใบไปแบบเร็วๆนะคะ ถ้าไม่ได้อะไรที่ถาวรเราจะไม่ว้าว เอ๊ะ เอ้ย ได้ร่มชูชีพถาวรมา เฮ้ย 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 ได้เฉยเลย เฮ้ย ก็อย่างน้อยก็ได้ของถาวรดีใจนะ ก็คือได้รอบเดียวแล้วไม่ได้อีกเลยใช่ไหม <laughs> ต้องมาหวังกับการที่เราแบบว่าสุ่มครบ 30 แล้วเราก็มาเปิดกล่องเอา ซึ่ง มันก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะ อ่ะ มารอบนี้เราจะใช้ AG นะคะ ในการกดเนี่ย 2,700 AG นั่นเอง ปิ้ว จืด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  โอ้โห คือเกิดแท้ เอ้ย มา ได้เวลาที่เราจะกดรับของถาวรชัวร์ๆซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้อะไรนะ อยากได้ skin ปลาเก๋าอะ อยากได้ skin ปลาเก๋าอะ ไอชุดเนี่ยไม่มีให้อยู่แล้วนะ อยากได้ skin ปลาเก๋าอะงำงำ เอ๊ะ ทำไมได้อันนี้ทำไมไม่ได้อันนู้นนะทำไมได้อันเนี้ย ได้หน้ากากมาน่ะ งอแงได้มุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะทุกคน ลากันไปแบบชุดเท่ๆนั่นแหละ อย่าลืมนะคะ แพ็คเติบโตรอบนี้เนี่ย ความคุ้มค่าอยู่ที่คริสตัลทะเลนะคะ 75 ก้อนแลกกับ 180 UC ที่เสียไป ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าคริสตัลทะเลเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้นะคะ แหมจะไปก็ไม่ได้ไปสักที นี่คริสตัลทะเลเอามาทำแบบนี้ได้นะ นี่ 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 เนี่ยคริสตัลทะเลเอามาทำในนี้ได้นะอู้หัวหมี40โย ชีชีพิกตันโยอู้ เนี่ยคริสตัลทะเลเอามาทำในนี้ได้นะเดี๋ยวจะแบบต่อยอดอะไรได้นี่ไงในนี้เลย เนี่ยแหละโอ้โห ไปจริงๆแล้วนะบุยบุยอ๋ออย่าลืมนะคะดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ